กดวิดีโอยัง
กดแล้ว
ค่ะ วันนี้พี่ต้อยมาปลูกกล้วยหอมนะคะ โอ๊ย ไม่ถนัด อ้วน ขุดหน่อกล้วยมาค่ะ มาปลูกที่บ้านไร่ริมเขานะคะ ของน้องสาว กล้วยมันหน่อใหญ่อะ ลึกค่ะ ต้องขุดลึกหน่อยนะ อย่างนั้นเดี๋ยวมันขึ้นโคน เวลาปลูกกล้วยหอมนี่ เวลาปลูกกล้วยทุกอย่างอะค่ะ เขาก็จะมีคาถานะ เดี๋ยวให้คุณป้าท่อง
อ๋อ เร็วเข้า หลายนาทีแล้ว ได้แล้วมั้งต้อย
ได้แล้วมั้งแป๊บ ลึกแล้ว
ทำไงจะได้กบ
นี่ค่ะ โคนมาโคกมันใหญ่ พอไหม
เออ
พอละ เดี๋ยว
กบเลยปลูกเลย
ค่ะ
พูดดีๆลูกใหญ่ๆ
ค่ะลูกดีๆลูกใหญ่ๆนะ10 หวี17 หวี20 หวี แต่มีคาถานะแต่พูดออกอากาศไม่ได้
กดดินแน่นๆ ตอนนี้รอดแล้วล่ะเพราะว่ามัน อีตอนนั้นเอามาโหรีบรีบเหมือนจะตายปลูกไปก็ตาย
ดกดกดก 17 หวี20 หวีนะคะ
กดเข้าได้ เอาละ
หมดหนึ่งหน่อเหลืออีกหนึ่งต้น
เอาถ่ายต่อกันเลยอ่ะ
ปลูก2 ต้นเดี๋ยวขุดอีกหน่อยนะ
คุยหน่อย
โอเค bye bye แค่นี้นะคะเดี๋ยวพี่ต้อยขุดอีกต่อ Thank you for watching. Bye สวัสดีค่ะ